สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็ยืนอยู่ริมถนนศรีนครินทร์บริเวณใกล้ๆแยกพัฒนาการด้านขวานะครับมีเนินๆอยู่ก็เป็นคลองหัวหมากส่วนด้านซ้ายของผมก็จะเป็นแยกพัฒนาการ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาดูการก่อสร้างสถานีหัวหมาก ซึ่งเป็นสถานีในโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรง งานก่อสร้างนะครับก็จะลำบากสักหน่อยหนึ่งเนื่องจากงานก่อสร้างของสถานีหัวหมาก มีการทับซ้อนกับอุโมงค์ทางลอดรถยนต์ ซึ่งตัวอุโมงค์นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วงคลองหัวหมากด้านขวามือของผม จนไปถึงแถวจุดตัดทางรถไฟสายตะวันออก เดี๋ยวยังไงผมจะเดินไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็เป็นถนนศรีนครินทร์ในด้านฝั่งขาเข้ารถจะมุ่งหน้าไปทางแยกลำสาลี ตรงนี้ก็เป็นสะพานลอยนะครับ ที่เขาได้รื้อออกไปแล้วนะ ปกติเนี่ยผมจะขึ้นไปบนสะพานลอยแล้วก็ไปเดินอยู่ตรงกลางนะครับ เพื่อถ่ายอุโมงค์ทางลอดได้แต่ตอนนี้ขึ้นไปไม่ได้แล้วอุโมงค์ทางลอดก็จะอยู่ใต้ทางวิ่งของรถไฟนะครับ คลิปนี้จะพามาดูสถานีหัวหมากแล้วก็สกายวอล์ค ทางขึ้นลงนะครับแล้วก็การติดตั้งบันไดเลื่อนลิฟต์โดยสารว่าจะอยู่ตำแหน่งใดบ้าง สถานีหัวหมาก โครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรง ก็ตั้งอยู่ใกล้จุดตัดนะครับถนนพัฒนาการกับถนนศรีนครินทร์ด้านหน้า maxvalu ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการติดตั้งอุปกรณ์ภายในสถานี ในชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสารและชั้นชานชาลา แล้วก็มีการติดตั้งสกายวอล์คหรือว่าทางเดินลอยฟ้านะครับโดยมีทางขึ้นลงทั้งหมด 4 จุดด้วยกันช่องทางที่ 1 บริเวณซอยศรีนครินทร์ 17 เชื่อมต่อรถไฟฟ้า Airport Rail Link ช่องทางขึ้นลงที่ 2 บริเวณหน้า maxvalu ช่องทางขึ้นลงที่ 3 ข้างซอยศรีนครินทร์ 16 ช่องทางขึ้นลงที่ 4 บริเวณซอยศรีนครินทร์ 12 ตรงนี้ก็เดินไปเชื่อมต่อกับรถไฟสายตะวันออกได้ ถ้าเราจำตำแหน่งทางขึ้นลง สถานีไม่ได้นะครับอันไหนเป็นเบอร์ไหนนะให้เรานึกถึงการวิ่งของรถไฟนะครับอย่างเช่นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองลาดพร้าวสำโรง แล้วก็ออกมาจากลาดพร้าว รถก็วิ่งมานะครับ ช่องทางขึ้นลงแรกนะครับก็คือช่องทางที่ 1 อย่างเช่นสถานีหัวหมากเนี่ยถ้าเรามาจากลาดพร้าวเนี่ยช่องทางขึ้นลงแรกก็จะอยู่แถวจุดตัดทางรถไฟ บริเวณทางไป Airport Rail Link อันนั้นก็จะเป็นช่องทางที่ 1เลยไปก็จะเป็นช่องที่ 2แล้วถ้าเกิดย้อนกลับไปลาดพร้าว ก็จะเป็น3และ4ตามลำดับก็เป็นวิธีจำของผมนะครับไม่งั้นก็นึกไม่ออกนะว่าช่องไหนเป็นช่องไหนนะครับมันไม่มีหลักไง อย่างตอนนี้ผมอยู่ช่องทางเข้าออกที่3นะครับ เป็นฝั่งขาเข้ารถก็จะย้อนกลับไปที่ลาดพร้าว ตรงนี้ก็เป็นซอย16เลยอีกอันหนึ่งก็จะเป็นช่องทางเข้าออกที่4ช่องทางที่3นะครับก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกก็คือบันไดธรรมดา กับลิฟต์โดยสาร ยังไงแล้วเดี๋ยวผมพาดูทุกช่องเลยนะ ช่องไหนมีบันไดเลื่อนช่องไหนมีลิฟต์โดยสาร ยังไงตามผมมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูทุกช่องทางเลย โครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ลาดพร้าวสำโรง ขณะนี้นะครับความก้าวหน้าการก่อสร้างเดือนมีนาคม 2566 งานโยธา 98.75% ระบบรถไฟฟ้า 98.72% ภาพรวม 98.73% ปัจจุบันได้มีการทดสอบระบบการเดินรถเสมือนจริง ตลอดแนวเส้นทางของโครงการ โดยมีระยะทางรวม 30.4 กิโลเมตร มีจำนวนทั้งสิ้น 23 สถานี ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาบนสะพานลอยนะครับเป็นสะพานลอยที่ข้ามฝั่งถนน จากอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เขามีการทำสกายวอล์กมาเชื่อมเลยนะ มาเชื่อมสะพานลอยเดิม ตรงนี้ก็เป็นทางที่ออกมาจากสถานีนะครับ แล้วก็จะมาเชื่อมกับสะพานลอย ตรงนี้ก็จะไปช่องทางขึ้นลงที่4ตรงนี้ยังไม่ได้มุงหลังคานะครับ ก็เป็นทางเดินที่ออกมาจากสถานีนะ มาหนึ่งช่องทางนะครับแล้วก็มาแยกซ้ายขวา เดี๋ยวผมพาดูในช่องทางที่4ก่อนนะครับช่องทางที่สามารถจะไปเชื่อมต่อกับรถไฟสายตะวันออกได้ ถ้าเราจะไปรถไฟสายตะวันออกนะครับ สถานีหัวหมากแล้วก็มาลงตรงนี้ ช่องทางเข้าออกที่4แล้วก็เดินไป ช่องทางที่4นะครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับ ก็จะมีบันไดธรรมดา แล้วก็ลิฟต์โดยสาร หลังคายังเหลือเยอะเลยนะครับ ข่าวว่าจะเปิดเร็วๆนี้แล้วนะ แต่ว่าดูแล้ว งานยังจะต้องใช้เวลาอีกนะครับ จริงๆก็ไม่เป็นปัญหาแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นปัญหา หลังคาแต่ยังไม่มี แต่ว่าทางเดินใช้ได้แล้ว ก็ เดินขึ้นไปยังรถไฟฟ้าได้ ทางที่ยังไปไม่ได้ก็เอาไว้ก่อนนะครับ ส่วนไหนที่ใช้ได้ก็ขึ้นไปก่อน ใช้ไปก่อน ตรงนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นช่องทางเข้าออกที่1ก็อยู่แถวแถว Rich Walk ช่องทางเข้าออกที่1นะครับ ที่อยู่ใกล้ๆจุดตัดในฝั่งขาออก กระเบื้องยังไม่ได้ปูเลยนะครับ หลังคาก็ยังไม่ได้มุง ดูแล้วสายสื่อสารเยอะมากเลยตรงนี้ ท่านใดที่ไม่ชอบสายสื่อสารนะ มาเห็นภาพนี้แล้วเกาหัวเลย วันก่อนก็มีข่าวนะที่ถนนพระราม2มีคนขโมยสายไฟไงแล้วก็มีคนมาเห็นมันก็วิ่งหนีไงมันวิ่งหนีตกใจไปโดนรถชนตายเลยไม่คุ้มเลย ตรงนี้เป็นช่วงจุดตัดนะครับในฝั่งขาออกรถก็มุ่งหน้า ไปสมุทรปราการ อันนี้เป็นจุดตัดทางรถไฟนะครับ ด้านขวาก็เป็นช่องทางเข้าออกที่4ส่วนด้านหน้าผมก็เป็นช่องทางเข้าออกที่1นะครับ ถ้าจะเชื่อมกับ Airport Rail Link นะก็มาลงตรงนี้ ตอนแรกก็ว่าจะมีสกายวอล์กไปถึง Airport Rail Link นะครับไปไปมาๆก็ต้องเดินไปแล้ว ในอนาคต ก็อาจจะมีนะครับอาจจะมีทางเดินมุงหลังคาให้ ไปจนถึง Airport Rail Link ก็มีหลายจุดเหมือนกันนะที่ตอนแรกก็ไม่ได้สร้างนะครับมาสร้างตอนหลัง ผมก็หวังจะเป็นเช่นนั้น สำหรับช่องทางที่1นะครับก็จะมีลิฟต์โดยสารบันไดเลื่อนแล้วก็บันไดธรรมดา ตรงนี้เรียกว่าจัดเต็ม มาดูอีกจุดนะครับเป็นจุดสุดท้ายก็เป็นช่องทางเข้าออกที่2ก็ตั้งอยู่ในฝั่งขาออก ถัดจากช่องทางเข้าออกที่1ตรงนี้อยู่ในซอย maxvalu นะครับแถวสเวนเซ่น ก็จะมีบันไดธรรมดากับลิฟต์โดยสารให้ ยังไม่เสร็จนะครับยังติดตั้งอยู่ลิฟต์โดยสาร รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะข่าวว่าจะเปิดให้นั่งฟรีกลางปีนะครับ ข่าวก็ลงกันจังนะตีกันจัง แต่เจ้าของผู้รับสัมปทาน BTS นั่งเงียบกริบ พอตอนหลังเลื่อนอีกแล้วหน้าแหกอีกหมอไม่รับเย็บ ก็นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับสถานีหัวหมากรถไฟฟ้าสายสีเหลืองลาดพร้าวสำโรง พามาดูทางเดินนะครับจุดเข้าออกสกายวอล์กแล้วก็ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆนะ ลิฟต์โดยสารบันไดเลื่อนนะครับอยู่จุดไหนบ้าง ผมหวังว่านะครับคงเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณอย่างสูงเลยสำหรับท่านที่กดสมัครเข้ามาช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ไว้พบกับ vnp มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ